ตถาคต รู้ไหมว่าข้ากำลังนึกถึงอะไรอยู่ ครั้งหนึ่งที่ท่านมาให้โอวาทแต่ท่านเอาแต่นิ่งเงียบ ไม่พูดจาสักคำท่านเพียงแค่เด็ดดอกบัวมาจากสระและเอาให้ภิกษุดู แถมรากของบัวนั้นยังเปื้อนโคลนอยู่เลย มันถูกเรียกว่าปุสปาสูตร พวกเราไม่เข้าใจ แต่มหากัสสปะ เขากลับเข้าใจ
บางสิ่งที่กล่าวด้วยคำพูดได้ เราได้พูดไปหมดแล้ว บางสิ่งที่กล่าวเป็นคำพูดไม่ได้ เราได้ส่งต่อให้มหากัสสปะ อานนท์
ฮะ
หากความอัศจรรย์ของดอกไม้บาน สามารถเห็น ด้วยดวงตาของจิตในสมาธิ จากนั้นชีวิตของเจ้าจะเปลี่ยนแปลงไป
ข้ายังไม่เข้าใจ
ดอกบัวดอกนั้นเน่ะ เริ่มการเดินทางของมัน ตั้งแต่ตอนอยู่ใต้น้ำมันเบ่งบาน และโตมากขึ้น จนมัน โผล่พ้นจากน้ำ เพื่อเป็นปัจเจก เช่นเดียวกับ ที่เราพ้นจากโลกใบนี้ เพื่อบรรลุความจริงอันสูงสุด